สวัสดีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างวันเข้าพรรษาวันที่พระสงฆ์จะจำวัดหรือจำพรรษาตลอดฤดูฝนเป็นระยะเวลา 3 เดือนเพื่อให้พระสงฆ์ได้ศึกษาพระธรรมวินัยได้อย่างถ่องแท้และป้องกันไม่ให้พืชผลทางการเกษตรของชาวนาได้รับความเสียหายขณะที่พระสงฆ์ออกบิณฑบาตครับในวันดีๆแบบนี้รายการของเรายังคงมีข่าวสารงานดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันมากมายเช่นเคยรวมถึงหนังสือใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่ด้วยครับ ไม่รอช้านะครับเราไปเริ่มข่าวแรกกันด้วยกิจกรรมของโครงการดีๆที่มีเหล่าศิลปินนักร้องไปร่วมแสดงพลังเพื่อช่วยเหลือสังคมกันก่อนเลยครับอย่างรวมพลังจิตอาสาครั้งที่ 6 ครับ
ร่วมแรงร่วมใจแสดงถึงพลังแห่งจิตสาธารณกุศล ช่วยเหลือสังคมด้วยการทำดี ช่วยกันทำกิจกรรมจำหน่ายเสื้อยืด สกรีนอักษรคำว่าให้ไม่สิ้นสุด อย่างเป็นกันเองสนุกสนาน แถมแฟนๆ ยังได้ใกล้ชิดแบบสุดๆ เลยนะคะสำหรับ2ศิลปินเสียงดีจากเวทีเดอะสตาร์ปีที่ 12 อย่างหนุ่มจัมโบ้วรกิจ และสาวพรีมรวิศรารัตน์พร้อมด้วยอีกหนึ่งดีเจสาวเสียงสวย แนนลลิตา ของโครงการดีๆ รวมพลังจิตอาสาครั้งที่ 6 มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อหารายได้ไปสมทบทุนโครงการ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 022011111 ค่ะ
จากกิจกรรมดีๆเราก็ไปต่อกันด้วยคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบของ 6 ศิลปินอารมณ์ดีรุ่นใหญ่ระดับตำนานกลับมารวมตัวกันอีกครั้งครับหลังจากแยกย้ายกันไปเกือบ 10 ปีเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างปรากฏการณ์เฉลียงครับ
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ
นำบทเพลงฮิตสุดอมตะที่หลายๆคนคุ้นหู เที่ยวละไม ไปร้องไปเล่น ท่ามกลางบรรยากาศแบบอบอุ่นสบายๆ ให้ได้ฟังเป็นน้ำจิ้ม เรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยนะคะสำหรับ 6 ตัวโน้ต 6 ศิลปินอารมณ์ดีรุ่นใหญ่ระดับตำนาน ทั้งดี้นิติพงษ์เจี๊ยบวัชระ แตงภูสิทธิ์ จุ้ยสุขบุญเลี้ยง เกี้ยงเกียรติศักดิ์ และนกฉัตรชัยแห่งวงเฉลียง ที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง หลังห่างหายจากเวทีคอนเสิร์ต แยกย้ายกันไปทำธุรกิจส่วนตัวนานถึง 10 ปี ในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบของพวกเขาในชื่อปรากฏการณ์เฉลียงก่อนจะร่วมพูดคุยถึงความสุนทรีความสุขความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นในวันจริงซึ่งพวกเขาก็จะขนเพลงฮิตเพลงดังสุดอมตะที่เคยสร้างความประทับใจยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจใครหลายๆคนรวมถึงบทเพลงที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยเฉพาะไปโชว์ร้องโชว์เล่นให้ได้ย้อนวันๆกันอีกครั้งกว่า30บทเพลงตลอดคอนเสิร์ตกว่า3ชั่วโมงเลยละค่ะซึ่งงานนี้นอกจากจะได้อิ่มเอมไปกับบทเพลงเพราะๆแล้วก็ยังได้อิ่มบุญอิ่มกุศลอีกด้วยนะคะเพราะรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสมทบทุนสร้างอาคารเรียนแห่งใหม่ศูนย์เรียนรู้สิ่งแวดล้อมกายภาพสู่สังคมเนื่องในวาระครบรอบ 84 ปีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และครบรอบ 100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะแฟนเพลงแฟนคลับทั้งหลายก็เตรียมไปสนุกกันได้นะคะในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 17 และ 18 กันยายนที่รอยัลพารากอนฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนหาบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ค่ะ
เอาใจคอเพลงแฟนเพลงรุ่นใหญ่กันไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไปเอาใจคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของสัตว์น้ำและหอยสวยๆแปลกๆทั้งหลายกันนะครับ กับงานอภิมหาหอยและเพื่อนดึกดำบรรพ์ครับ
เนรมิตชั้นหนึ่งศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคให้เต็มไปด้วยบรรยากาศให้ความรู้สึกเสมือนอยู่ในเกาะร้างมีซากเรือขนาดใหญ่เกยตื้นริมชายฝั่งสร้างความสนใจให้ผู้คนที่ไปเดินเที่ยวและชื่นชอบการถ่ายรูปได้ไม่น้อยเลยนะคะสำหรับงานอภิมหาหอยและเพื่อนดึกดำบรรพ์ซึ่งหลากหลายไปด้วยสัตว์ทะเลอย่างหอยนานาชนิดกว่า 20 สายพันธุ์เพื่อเป็นแหล่งความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศวิทยาพฤติกรรมและความเป็นอยู่ของหอยซึ่งก็มีทั้งหอยจากนารายณ์หรือหอยสังจากนารายณ์หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหอยแกลบมีลักษณะเด่นคือเปลือกมีแง่งเป็นแฉกแฉกหกแฉกคล้ายจากอาวุธของพระนารายณ์หอยไฟหอยที่มีหนวดยาวๆสีสันสดๆยื่นออกมานอกลำตัวคล้ายเปลวเพลิงหรือจะเป็นหอยขนาดเล็กจากประเทศอินโดนีเซียอย่างหอยสุราเวสี ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นหอยขนาดใหญ่อย่างหอยสังดอกไม้อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกที่นิยมนำเปลือกของมันมาตกแต่งประดับบ้านเพื่อความสวยงามและอีกเพียบเลยละค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมให้ได้สนุกไปกับหอยที่มีขนาดเล็กมากๆหรือมีขนาดจิ๋วผ่านการส่องแว่นขยายที่ก็ได้รับความรู้ไปพร้อมๆในตัวอีกด้วยค่ะ หรือจะเป็นห้องจัดแสดงสัตว์ทะเลอย่างแมงกระพรุนสายพันธุ์ต่างๆตลอดจนการสาธิตวิธีการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อหอยมุกสัตว์เศรษฐกิจสร้างชื่อเสียงและรายได้ให้กับประเทศไทยได้ไม่น้อยซึ่งหาชมได้ไม่ง่ายนักค่ะคุณผู้ชมที่สนใจอยากไปชมไปสัมผัสความน่ารักของสัตว์ทะเลเหล่านี้ก็ไปกันได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์เลยละค่ะ
มาถึงช่วงที่น่าจะถูกใจผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบการอ่านหนังสือกันแล้วนะครับกับหนังสือใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจเธอคนนี้ครับสาวนักอ่านของเราตอนนี้อยู่กับผมตรงนี้แล้วสวัสดีครับคุณภัทราครับ
สวัสดีค่ะคุณอิทธิพิชาญสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สัปดาห์นี้มีหนังสืออะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างครับ
ดิฉันในสัปดาห์นี้นะคะก็มีหนังสือใหม่มาแนะนำให้คนรักการอ่านได้เลือกอ่านกันหลากหลายเล่มแล้วก็หลายแนวเช่นเคยเลยละค่ะ
ว่าแต่วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับคุณภัทรามีหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาฝากคุณผู้ชมบ้างไหมครับ
ก็ต้องขอบอกว่ามีแน่นอนนะคะอย่างหนังสือชุดแรกนี้ค่ะก็เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาที่น่าสนใจและชาวพุทธศาสนิกชนอย่างเราๆเนี่ยก็ไม่ควรพลาดด้วยค่ะอย่างหนังสือชุดมหาสาวกซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของพระอริยสาวกสำคัญผู้มีเนื้อนาบุญของโลก5ท่านได้แก่พระอานนท์พระอุปถากผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งปวง4ประการพระอนุรุทธะมหาสาวกผู้เป็นเลิศทางด้านทิพยจักษุพระอนุรุทธะมหาสาวกผู้เป็นเลิศทางด้านทิพยจักษุพระมหากัสสปะมหาสาวกผู้เป็นเลิศทางธุดงค์พระโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เลิศทางฤทธิ์และพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาผู้เป็นเลิศทางปัญญาที่นอกจากผู้อ่านจะได้เรียนรู้พุทธประวัติพระธรรมคำสอนแล้วก็ยังสามารถนำวิธีไปปรับปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันในแบบของตัวเองด้วยค่ะ
ก็มีประโยชน์มากๆนะครับอย่างที่คุณภัทราได้บอกเอาไว้จริงๆเลยนะครับว่าแต่นอกจากหนังสือชุดนี้แล้วยังมีหนังสือเล่มไหนแนวไหนมาฝากคุณผู้ชมอีกครับ
ส่วนอีก2เล่มต่อไปนี้นะคะก็ต้องขอบอกว่าขอเอาใจคนรักสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่ายุคสมัยนี้ค่ะเทรนด์คนรักสุขภาพเนี่ยกำลังมาแรงเลยละค่ะ กับหนังสือที่มีชื่อว่าเราจะไม่เป็นเบาหวานในชาตินี้หนังสือให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานโรคที่คนไทยป่วยและเสียชีวิตมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศว่าแท้จริงแล้วโรคนี้คืออะไรมีกี่ประเภทมีสาเหตุและเกิดขึ้นมาจากปัจจัยไหนบ้างแล้วพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเราๆเข้าข่ายหรือมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงวิธีป้องกันและอีกมากมายค่ะ
โรคเบาหวานนี่น่ากลัวนะครับแล้วก็ไม่ได้เบาหวิวเหมือนกับชื่อเลยนะครับ
ใช่แล้วละค่ะ ฉะนั้นนะคะเราต้องหมั่นออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ที่สำคัญควรหมั่นไปตรวจสุขภาพพบแพทย์เป็นประจำด้วยนะคะคุณอิฐค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยนะครับแล้วอีกเล่มหนึ่งล่ะครับเป็นวิธีการดูแลสุขภาพแบบไหนครับ
ดูแลพฤติกรรมการรับประทานอาหารกันไปแล้วนะคะเราก็ต้องไปออกกำลังกายสร้างหุ่น fit and firm ในแบบง่ายๆกันบ้างดีกว่าไหมคะคุณอิฐ
ดีเลยครับแล้วก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนซึ่งรวมถึงผมด้วยครับ
ค่ะ Home Fitness โปรแกรมสร้างกล้ามท้องพรีเมียมผลงานการเขียนของสเวซองโจ หรือโค้ชแมคเคเรล เทรนเนอร์หนุ่มหล่อสุดฮอตจากแดนกิมจิ กับโปรแกรมขจัดหน้าท้อง สร้างกล้ามเนื้อให้เด่นชัดได้ภายใน 1 เดือนสำหรับคุณสุภาพบุรุษหนุ่มๆทั้งหลาย โดยทำได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องเสียเงินเข้าฟิตเนส ใช้เวลาน้อยและไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ให้ยุ่งยาก ซึ่งมาพร้อมคำอธิบาย วิธีขั้นตอนการปฏิบัติ พร้อมรูปภาพประกอบ ง่ายต่อการทำความเข้าใจค่ะ
โอ้โหดีเลยครับรับรองว่าจะต้องถูกใจหนุ่มๆแน่นอนครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณอิดสำหรับหนังสือที่ดิฉันนำมาแนะนำให้กับคุณอิดแล้วก็คุณผู้ชมในสัปดาห์นี้
ถูกใจมากๆเลยครับแล้วก็หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมเช่นกันนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณภัทรามากๆเลยนะครับที่ได้นำความรู้ผ่านหนังสือมากมายจริงๆครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ยังไงดิฉันก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใครที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือนะครับเรามีกิจกรรมงานต่างๆที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้มาให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันเช่นเคยในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มด้วยงานบางกอกวารีรศ234 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ต่อด้วยงานม่วนซื่นอีสานบ้านเฮาที่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ในวันหยุดพิเศษวันเข้าพรรษาวันนี้นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมไปทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนาแบบนี้ด้วยนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ